นี่สาหร่ายนะครับทะเล อันนี้หอยครับ หอยเยอะมากเลยครับ นี่ก็น้ำทะเล กำลังซัดกระหน่ำมาที่โขดหินร้อยปีพันปีล้านปี ก็ซัดเข้าหาฝั่งกันอยู่ตลอดเวลา นะครับนี่คือธรรมชาติครับ ธรรมชาติคลื่นลูกใหญ่กำลังจะเข้ามาถาโถม นะครับ ซัดเข้าสู่โขดหิน นี่นี่นี่ นี่ โน่โน่โน่นคลื่นใหญ่โน่น นี่โอ้โหนี่ นะครับคลื่นลูกต่อไปกำลังมาครับ โน่น โอ้ กำลังซัดเข้าโขดหินครับนี่ ซัดเข้าโขดหินครั้งแล้วครั้งเล่าสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปไม่จบไม่สิ้น นี่คือธรรมชาตินี่คือทะเล นะครับนี่นี่ นี่มาถึงนี่เลยโน่น ออกไปโน่นทะลุโน่นไปโน่น ครับ มันสุดยอดมากครับพี่น้องครับ โอ้โห นี่มหาศาลเลยโอ้ โอ้ นี่นี่นี่ทะลุไปโน่นครับ นี่ นี่ออกทางนี้แล้วก็หมุนวนกลับไปซัดเป็นคลื่นลูกต่อไป นี่ นะ นี้เป็นสาหร่าย ต้นสาหร่ายทะเล นะครับนี่ ขึ้นอยู่เต็มไปหมด นะครับ